ประวัติของร้อยตำรวจตรีณภัทรแฟนใหม่ของแพท ณปภาหอบกุหลาบง้อหลังเปิดตัวได้คืนเดียวบอกว่าโสดเปิดประวัติของร้อยตำรวจตรีนายณภัทรแฟนใหม่ของแพทติดยศเป็นถึงน้องนางเอกดังทำเอาตอมเผือกทำงานค่ะหลังจากที่นักแสดงสาวอย่างแพท ณปภาออกมาโพสต์ภาพคู่แนบชิดกับนายตำรวจหนุ่มสุดหล่อลง IG Story ในวันลอยกระทงขณะทางด้านฝ่ายชายเองนั้นนะคะมีการโพสต์ภาพลง IG Story นอกจากนี้ยังมีภาพที่น้องเลสซิ่งเนี่ยหอมแก้มอีกด้วยทำเอาหลายคนเกิดสงสัยว่าหนุ่มคนนี้เนี่ยเป็นเพียงแค่พี่เลี้ยงน้องเลสซิ่งหรือเป็นหนุ่มคนรู้ใจคนใหม่แพทกันแน่เอาเป็นว่าในเรื่องหัวใจเนี่ยจะกลับมาสดใสอีกครั้งหรือไม่นั้นนะคะก็ต้องรอ confirm จากเธอละค่ะทำเอาหลายคนฮือฮาไปตามๆกันเมื่อคุณแม่สุด strong อย่างแพทเองออกมาเปิดตัวหวานใจคนใหม่ในคืนลอยกระทงที่ผ่านมานะคะก็ทำเอาหลายคนสงสัยล่าสุดหนุ่มคนดังกล่าวหอบดอกไม้ช่อโตเองตามง้อแพทค่ะพร้อมประกาศชัดๆว่าถ้าเม้นให้แฟนผมงอนอีกนะผมจะง้อเลยแล้วก็เรียกได้ว่าพูดกันแบบนี้เป็นแฟนกันแบบชัดๆเลยซึ่งชัดเจนมากๆก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เปิดตัวแบบสายฟ้าแลบไปเลยละค่ะซึ่งด้านของนายณภัทรเองนั้นนะคะคนนี้เนี่ยก็ปิดตัวนายตำรวจหนุ่มในทันทีค่ะทางด้านของชายคลั่งรักหนักประกาศเดินตามง้อแม้จะงอนกี่ร้อยครั้งก็ตามง้อตลอดไปล่าสุดคู่แพทจะใจอ่อนเหมือนกันละค่ะหลังจากตำรวจหนุ่มได้หอบช่อกุหลาบช่อโตมาถึงหน้าบ้านขนาดนั้นมีการโพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นประกาศตัวเป็นแฟนชัดเจนว่าผมไม่อยากเป็นแล้วแฟนคลับแต่ผมอยากจะเป็นแฟนคลับปลอผมไม่โกรธเพื่อนๆชาวโซเชียลนะครับถ้าเม้นให้แฟนผมงอนอีกผมก็ง้ออีกตามไปเปิดวับทางด้านของนายณภัทรแฟนใหม่ของแพทกันซึ่งนายตำรวจหนุ่มหล่อกลามลำบึกน้องชาย ดีกรีของเขานั้นนะคะเป็นถึงน้องชายดาราสาวดังอย่างกัจจังจีรานั่นเองทำเอาแฟนคลับก็เซอร์ไพรส์ไปตามๆกันละค่ะก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานได้นำมาฝากค่ะ